อร่อยมากเขาบอก โหระพาฝรั่งค่ะ ตัวนี้กลิ่นกะเพราเลย แนะนำ ตัวนี้กลิ่นกระเพราเลย ใส่แทนกะเพราค่ะ ปลูกยากเหลือเกินกะเพรา อันนี้เด็ดเสียบได้เลยนะจ๊ะ ชำได้เขาเรียกชำได้ เด็ดเสียบเพาะขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ ติดง่ายจ้ะ อันนี้แม่ขวัญซื้ออยู่ห่างนะจ๊ะ ที่ซื้อเป็นกระถางน้อยๆนะจ๊ะ แล้วก็มาแยกปลูก คือเขาเพาะเบี้ยมาให้แล้ว สิบกว่าโคน ยี่สิบโคนเนี่ยจ้ะ เพาะเองก็ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าแบบเนี้ยประหยัดเวลาดีจ้ะ ปักพริกข้าวยาวโพดค่ะ เดี๋ยวเด็ดนะจ๊ะ พริกเขาจะได้ขึ้นพุ่ม พริกค่ะยาวเจียวเดียวขึ้นมาโยสู เด็ดยอด เดี๋ยวไปผัดร่วมกันเลยค่ะ ดูผักเคลใบหยิก อวบใหญ่มากหนึ่งต้น อันนี้ฟักทอง นุ่นแตง อันนั้นหมากเมลอนบ่รู้สิได้กินบ่อันนี้มะเขือเทศ ผักแพรว โอ้นี่มีคะน้าด้วย ออกดอกแล้วเดี๋ยว เด็ดไปกินรส <laughs> เถื่อนนี่แม่ขวัญ เดี๋ยวไปผัดร่วมกันเลยค่ะ เป็นกะเพราร่วมร่วม อันนี้พริกต้นนี้เด็ดไปโดนเติบแล้วเริ่มงอกขึ้นมาใหม่ ผักอีตูนะจ๊ะ อีตูงามงาม ลงกระถางไงแล้วเขาจะไงนะจ๊ะผักต่างๆ ถ้ากระถางเคยหน่อยอยู่กับเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆมาใส่เขาจ้ะ นี่จะเป็นกลิ่นเหมือนโหระพา โหระพาขาว ดอกเขาจะขาวๆ หอมจด กำลังออกดอกค่ะ ต้องเด็ดดอกเขาออกค่ะกะซั้นเราสิบ่ได้กินยอด ผักต่างๆอ่ะจ้ะ พวกเนี่ย พวกผักสวนน่ะ ผักสวน <laughs> พวกกะเพราโหระพาน่ะจ้ะ เราต้องเด็ดช่วงช่อดอกเอาเขาออกแล้วเขาจะขึ้นยอดจ้ะ เพราะว่าถ้าเขาขึ้นหมากแล้วมันมันจะบ่ได้กินยอดเขาเด้อ โอ้ย เปื้อนเปื้อนนั่นยอดนั่นบ่เอา โอเคค่ะประมาณนี้ ดอกไม้หลังบ้านสวยมากนะคะ สวยมาก ดอกนี้สวยมากค่ะ แม่ขวัญปลูกเชื่อเดียวแต่เรามาทุกปี เราก็ล่ามออกมาค่ะ เขาก็จะมีเม็ดเขาด้วย กุหลาบกำลังงาม กุหลาบกำลังสวยเลยค่ะ เห็นไหม แล้วช่อหนึ่งเขาจะมีหลายดอกนะไอ้พันธุ์เนี้ย พันธุ์เนี้ย พันธุ์ เห็นไหม อย่างช่อนั้นอะ ต้นนั้นเขาจะมีหลายดอก มีกุหลาบขาวด้วยค่ะ ขอบอก สวยมาก เขาว่ากุหลาบขาวปลูกยากจ้ะ แต่ต้นนี้รู้สึกว่าจะช่ำ บ่แน่ใจจ้ะว่ามาจากไหน แต่ว่าแม่ขวัญซื้อมาปลูกเยอะ แต่ว่าเหลือเหลือแค่นี้แหละจ้ะ แม่กุหลาบขาวสวยมากจ้า อันนั้นต้นฮุสตาต้นเขาเรียกว่านอะไรบ้านเรา อันรุ่นนั้นหน่อกินได้จ้ะฮุสตาหน่อกินได้ทุกพันธุ์เลย เห็นไหมกุหลาบ กุหลาบขาว กุหลาบแดงชมพู น่ารักมาก เทิงๆนั่นโรยหมดแล้วค่ะ กุหลาบขาวแม่ขวัญ อันนี้กระเทียมเราก็เริ่มเม็ดแก่ เห็ดเหลืองของเราจ้า มีผักหลังบ้าน มียอดพริกด้วย มีคะน้าด้วยสองยอดค่ะ อันนี้ผักชีหอมฝรั่งค่ะ นี่มีหญ้าหวาน โอ้โห โหกันเลยจ้า อย่ามาผัดค่ะ ผัดกะเพรารวม รวมจริงๆ รวมผักปลา หญ้าสวน อร่อยมากค่ะบอก มาค่ะ กะเพราเห็ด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  ต้นเนี่ยเขาปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็เป็นผักด้วย กินได้ทั้งใบทั้งดอก รสชาติจะหินหิน เผ็ดจี๊ดจี๊ดคล้ายๆวาซาบิ เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง เฮ้ย ผักแพรวแม่ขวัญใบใหญ่ๆ อืมหอม ผักแพรวแม่ขวัญซื้อมาจากร้านไทยนี่ค่ะ แล้วก็ห่อก้านมัน ก้านมันปลูก ขึ้นจ้ะ แม่ขวัญแช่น้ำไว้หากเกิด หรือบ่ก็เอาลงดินเลยก็ขึ้นคือกันจ้ะ ข้างบ้านให้มา เผ็ดจี๊ดจี๊ดเผ็ดจี๊ดจี๊ด ไอเห็ดไส้เดือนเขาจะรสชาติจะคล้ายๆเห็ดปวกเห็ดโคนบ้านเฮาจ้ะเห็ดปวก บ่ทั้ง ก้านดอกทั้งดอกทั้งหยังก็จะคล้ายๆเห็ดปลวกบ้านเฮาจ้ะ อันนี้ หญ้าหวาน เห็ดไส้เดือน เห็ดปวก เห็ดฟางเนี่ย คล้ายๆเห็ดฟางนะ เห็ดฟางบาน อร่อย ส่วนมากเขาจะกินสดกัน เดี๋ยวแม่ขวัญเอาดอกให้เบิ่งนำ เขาปลูกเป็นไม้ประดับและปลูกเป็นผักด้วย เผ็ดจี๊ดจี๊ด คล้ายๆวาซาบิแต่ว่าบ่เผ็ดขนาดนั้น แต่ว่าก็ได้อยู่ได้อยู่ จักเผ็ดหยังนะคะ ผักเพิ่นก็สิโฮโฮกันซะ ที่หลายๆ เก็บเห็ด เก็บเห็ดสองมือจังได้ผัดจ้ะ มีฮอดลูกโดดเนาะกะเพราแม่ขวัญ ลูกโดด ภาษาอีสานก็คือเม็ดพริกเนี่ยจ้ะ เม็ดพริกที่ใส่ลงไปในหม้อแกงหรือหม้ออ่อมสิจ้ะ หม้อต้ม เพิ่มความเผ็ดสำหรับคนที่ชอบ สลัดหมวง ผักกลิ่นแรงจุ่มนี้กินแล้วจะเผ็ด ด้วย ตื้มเผ็ดค่ะ ตื้มเผ็ด ผักกลิ่นแรงๆ อร่อยมาก นะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ของหวาน หวานจริง โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆสุขสุขคนค่ะ ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสบายดีร่ำๆรวยๆสุขสุขคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน